กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของสองผัวเมียคู่หนึ่ง ผัวชื่อว่าบอย ส่วนเมียชื่อว่าอีท ทั้งคู่ทำงานด้วยกันที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง แรกๆที่อยู่ด้วยกันทั้งคู่มีความสุขมาก ต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันเสมอมา ด้วยความที่บอยนั้นเขาเป็นคนที่หน้าตาหล่อเหลาเอาการ จึงมีบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่มาให้การสนใจในตัวของบอยมากมายเลยทีเดียว แต่ถึงกระนั้นบอยก็ไม่ได้สนใจใครเลย เขาก็ยังคงทำงาน และก็ยังคงรักอีทคนเดียวเสมอมาด้วย เป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่บอยทำงานเหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะพี่ ก็ไม่เหนื่อยหรอกจ๊ะอีทปกตินะจ๊ะ แล้วว่าแต่ว่าอีทล่ะเหนื่อยหรือเปล่า ไม่หรอกจ้ะพี่บอย แผนกของอีทอะหัวหน้าเข้าใจดี ไม่ค่อยให้อีททำงานสักเท่าไหร่หรอกจ้ะ อ้าว แล้ววันๆหัวหน้าเขาให้อีททำอะไรล่ะ ก็คอยอยู่กับหัวหน้านะจ๊ะพี่ หัวหน้าเขาอยากได้อะไรอีทก็หาให้ ไปชงกาแฟมั่ง ไปทำโน่นทำนี่ให้แกมั่งนะจ๊ะพี่ ถ้าแบบนั้นก็ดีมากเลยนะ ถ้ายังไงก็อีทก็ทำดีกับหัวหน้าเขาให้มากๆก็แล้วกัน จ้ะพี่บอย แล้วฝ่ายพี่ละจ๊ะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห หัวหน้าแผนกพี่เนี่ยเจ้ากี้เจ้าการมาก ผู้หญิงนะเนาะอีทเนี่ย ระเบียบแบบแผนเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างเลย พี่อะวางตัวค่อนข้างจะลำบากด้วย อดทนนะคะพี่บอยทำงานกับผู้หญิงก็เป็นแบบนี้ละจ้ะพี่ เจ้ากี้เจ้าการ นี่ถ้าเกิดว่าเขาจะทำอะไรอ่ะ พี่บอยก็อย่าไปขัดไปขวางนะจ๊ะพี่ จ้ะอีทขอบใจมากนะจ๊ะที่เตือนพี่ จ้ะไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่บอย เหตุการณ์ที่สองผัวเมียมานั่งปรึกษาหารือซึ่งกันและกันจะเกิดขึ้นในทุกๆวัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เพียงแต่ว่าช่วงหลังๆมานี่บอยจะเข้างานกะกลางวัน ส่วนอีทจะเข้างานกะกลางคืน จึงทำให้ทั้งคู่ไม่ค่อยเจอหน้ากันสักเท่าไหร่ แต่ก็มีช่วงเวลาวันหยุดอย่างเช่นวันอาทิตย์ ทั้งคู่ก็จะอยู่ด้วยกัน จะออกไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงกินข้าวนอกบ้านกันอยู่เป็นประจำด้วย บอยมักจะเล่าถึงหัวหน้าแผนกของเขาให้อีทฟังเสมอ ว่าหัวหน้าแผนกของเขานั้นเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการ เพราะว่าเป็นผู้หญิงมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสูงมาก ซึ่งบอยทำงานกับเขาบอยก็ค่อนข้างมีความอึดอัดอยู่ไม่ใช่น้อย แต่จริงๆแล้วเรื่องราวไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับท่านผู้ฟัง จริงๆแล้วบอยกับหัวหน้าแผนกนั้นมีสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน ถึงแม้ว่าบอยจะไม่เผลอตัวเผลอใจให้กับผู้หญิงคนไหนเลย แต่ไม่รู้ว่าอีทำอีท่าไหน เขาถึงไปตกล่องป่องชิ้น จนเกิดมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับหัวหน้าแผนกของเขาได้ ซึ่งเวลาทำงานของบอยในแต่ละวันนั้นพูดตรงๆครับว่าบอยแทบจะใช้เวลาทั้งหมดของเขาขลุกอยู่แต่กับหัวหน้าแผนก เป็นไงบ้างครับพี่เงาะ ทำงานเหนื่อยหรือเปล่าครับพี่ ไม่อะจะบอย เนี่ยตั้งแต่พี่อะได้บอยมาช่วยงานน่ะรู้สึกว่างานพี่อะคล่องตัวขึ้นมากเลย ขอบใจบอยมากๆนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกครับพี่เงาะ เนี่ยผมอะจากเป็นแค่พนักงานธรรมดา ก็ได้รับความเมตตาจากพี่เงาะมาให้เป็นหัวหน้าช่าง นี่ถ้าเกิดว่าพี่เงาะไม่ช่วยเหลือ ผมคงต้องไต่เต้าอีกนานเลยครับ ดูบอยพูดเข้าสิ ไม่จริงหรอกจ้ามันก็เป็นเพราะว่าบอยอะเป็นคนมีความสามารถเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พี่ก็เลยดันบอยได้ไม่ยากจ้า ต่อให้บอยอะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพี่ขนาดไหน แต่ถ้าหากว่าบอยอะไม่มีความสามารถ พี่พูดตรงๆอะว่าบอยก็มาไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอกจ้า งั้นผมก็ต้องขอบคุณพี่เงาะมากๆเหมือนเดิมนะครับ จ้า ไม่เป็นไรหรอกจ้าบอย ว่าแต่ว่าตอนเนี้ยเราอยู่กันแค่สองคน พี่เงาะอยากจะทำอะไรพิเศษหรือเปล่าล่ะครับ อะไรอะบอย อะไรที่บอยว่าพิเศษอะลามกหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมาได้ยินเข้าอะมันจะไม่ดีนะจ๊ะ โธ่พี่เงาะ ลามกอะไรกันล่ะครับพี่ เราแอบคบหากันมาตั้งหลายปีแล้วว่า ไอ้เรื่องแบบเนี้ยเรื่องธรรมดานะครับพี่ จ้าพี่รู้จะบอยว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเราเข้าไปจูจีกันในห้องไม่ดีกว่าเหรอจ๊ะ อยู่ไซต์งานแบบเนี้ยเกิดพนักงานคนอื่นมาเห็นเข้าอ่ะเขาอาจจะไปพูดได้ พี่จะเสียชื่อเสียงนะจ๊ะบอย ครับ พี่เงาะ ถ้างั้นเราไปต่อกันในห้องนะครับ จ้า เดี๋ยวพี่เดินไปก่อน แล้วบอยก็เดินตามพี่มานะจ๊ะ ครับ พี่เงาะ พอพูดจบ คุณเงาะที่เป็นหัวหน้าแผนกของบอยที่มีอายุมากกว่าบอยเพียงไม่กี่ปี ก็เดินนำหน้าบอยเข้ามาในออฟฟิศ หลังจากนั้นบอยก็เดินตามมาพอดี และทันทีที่บอยมาถึงเขาก็ไม่รอช้า โผตัวเข้าไปกอดเงาะทันทีเช่นกัน ไว้บอยทำอะไรอ่ะใจร้อนเหลือเกินนี่จ๊ะ ผมอดใจไม่ไหวแล้วครับพี่เงาะ ผมรักพี่เงาะเหลือเกินครับ เนี่ยปากหวานเหลือเกินน่ะอยากได้อะไรอีกหรือเปล่าอ่ะบอกพี่มาตรงๆนะจ๊ะบอย ก็ไม่มีอะไรหรอกครับพี่เงาะ ผมมารักและผมก็คิดถึงพี่เงาะจริงๆครับ ผมอยากจะใช้เวลาทั้งหมดที่ผมมีทั้งวันเนี่ยอยู่กับพี่เงาะทั้งวันเลยด้วยครับ ปากหวานจริงๆด้วยอ่ะ เนี่ยพี่อ่ะแทบจะหลงบอยอยู่แล้วนะจ๊ะ ครับพี่เงาะ พี่เงาะครับผมมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่เงาะนะครับ อะไรเหรอจ๊ะบอย คือว่าผมทำตำแหน่งเนี้ยมาตั้งหลายปีแล้วครับพี่เงาะ คือว่าผมอยากจะเลื่อนตำแหน่งดูสักครั้งนะครับ ตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งไปทำอะไรล่ะจ๊ะผมอยากจะเลื่อนตำแหน่งมาเป็นผู้ช่วยของพี่เงาะนะครับ จะได้อยู่ใกล้ๆพี่เงาะ เนี่ยผมทำงานเป็นช่างมาตลอดทั้งวันเนื้อตัวก็ออกจะเหม็นเวลาผมมาใกล้พี่เงาะผมพูดตรงๆครับพี่เงาะว่าผมมาทำใจไม่ได้เลย พี่เงาะทั้งสวยทั้งตัวหอม ต่างจากผมเหลือเกิน ผมต้องทำงานเป็นช่างมือต้องเปื้อนน้ำมันเนื้อตัวก็ต้องเปื้อนคราบเหงื่อ เวลามาหาพี่เงาะแต่ละทีอ่ะตัวก็เหม็นสงสารพี่เงาะเหลือเกินครับ ตายเข้าใจพูดนะจ๊ะบอย แล้วว่าแต่ว่าบอยอยากมาเป็นผู้ช่วยพี่จริงๆหรือเปล่าล่ะ จริงครับพี่เงาะ แล้วว่าแต่ว่าเป็นผู้ช่วยพี่เงาะเนี่ย มันจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกใช่หรือเปล่าล่ะครับพี่ ก็ใช่สิจ๊ะบอยถ้ามาเป็นผู้ช่วยพี่อ่ะก็ต้องได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอยู่แล้วล่ะ นี่บอยอย่าบอกพี่นะว่าที่บอยอยากย้ายตำแหน่งอ่ะเพียงเพราะว่าอยากได้เงินเดือนเพิ่มอ่ะ ไม่ใช่หรอกครับพี่เงาะ ผมก็ถามพี่เงาะเพื่อความมั่นใจแค่นั้นเองครับจะได้รู้ว่าถ้าเลื่อนตำแหน่งแล้วเนี่ยฐานเงินเดือนเราก็ต้องเพิ่มด้วย ผมพูดถูกหรือเปล่าครับพี่เงาะ ใช่จ้าถูกแล้วจ้าบอยบอยนี่ละเอียดรอบคอบจริงๆสมแล้วจ้าที่พี่อ่ะไว้เนื้อเชื่อใจบอยตลอด ครับพี่เงาะ ถ้างั้นอย่ามัวชักช้าอยู่เลยนะครับ ขอบอยชื่นใจพี่เงาะหน่อยก็แล้วกันนะครับ ว้ายตายแล้ว พอพูดมีสาระนิดๆหน่อยๆอ่ะก็เข้ามาเรื่องนี้อีกแล้วบอยอ่ะ ครับพี่เงาะผมทนไม่ไหวแล้วครับพี่ ถ้างั้นบอยก็เร็วๆก็แล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าอ่ะมันจะไม่ดี ครับพี่เงาะงั้นผมเริ่มเลยนะครับ จ้าบอย พอพูดจบทั้งคู่ก็ได้ทำเรื่องอย่างว่ากันนะครับท่านผู้ฟัง และหลังจากที่เสร็จกิจบอยก็ปลีกตัวออกมาแล้วก็ไปทำงานตามหน้าที่ของเขาเองส่วนเงาะก็นั่งพักเหนื่อยอยู่ในห้องแป๊บหนึ่งจนเวลาเลิกงานแล้วก็เดินทางกลับบ้าน เรื่องราวระหว่างบอยและเงาะเกิดขึ้นมานานหลายปีแล้วครับท่านผู้ฟัง แต่ทั้งคู่ก็ต้องเก็บความลับเอาไว้เพราะต่างฝ่ายก็ต่างมีครอบครัว ถ้าหากว่าเกิดมีใครมารู้มาเห็นเหตุการณ์ที่ทั้งคู่มีอะไรกันนั้น ก็คงจะทำให้หน้าที่การงานของทั้งสองคน มีผลกระทบแน่นอน ทั้งสองคนจึงทำได้แค่เป็นชู้กันลับๆเท่านั้นเองครับ ส่วนฟากฝ่ายของอีทเมียของบอยนั้นก็ใช่ย่อย เพราะในสายตาของบอยนั้นอีทจะเป็นผู้หญิงใสซื่อขยันทำงานไม่ออกนอกลู่นอกทาง แต่เบื้องลึกเบื้องหลังของอีทนั้นใครจะรู้ล่ะครับท่านผู้ฟัง ว่าจริงๆแล้วอีทก็มีสัมพันธ์ลับกับหัวหน้าแผนกของเขาเช่นเดียวกัน หัวหน้าแผนกของอีทเป็นชายวัยกลางคนอายุประมาณ40ปีเห็นจะได้เขามีชื่อว่าสมศักดิ์และสมศักดิ์กับอีทก็แอบลักลอบได้เสียกันมานานแสนนานแล้วเช่นเดียวกันครับ เป็นไงบ้างล่ะอีทวันนี้ทำงานเหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะที่รัก ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะพี่สมศักดิ์ ตั้งแต่พี่สมศักดิ์อ่ะเลื่อนตำแหน่งให้อีทเป็นผู้ช่วยอ่ะอีทก็ทำงานง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ผมก็อย่างนี้แหละ ผมรักอีทอ่ะผมไม่อยากจะให้อีททำงานเหนื่อยๆเหมือนพนักงานคนอื่น มาอยู่ข้างตัวผมดีกว่าวันๆไม่ต้องทำอะไรอ่ะแค่เอาอกเอาใจผมแค่นั้นก็พอแล้วเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะอีท จ้าคุณสมศักดิ์ก็เนี่ยอีทก็ทำทุกอย่างเลยตามที่คุณสมศักดิ์ต้องการนะคะ ว่าแต่ว่าวันนี้ตอนบ่ายคุณสมศักดิ์ต้องทำงานที่ไหนหรือเปล่าคะ ก็ไม่อะ ไม่ได้ทำที่ไหนหรอก ทำอยู่ในห้องนี่แหละ ทำเหมือนเดิมทุกวันนะจ๊ะอีท พอพูดจบคุณสมศักดิ์ก็หันหน้าไปทำสายตาหวานฉ่ำใส่อีท อุ๊ยคุณสมศักดิ์อะ ทำสายตาแบบนี้อีกแล้วว่าอีทไม่ชอบเลยค่ะ สายตายังไงเหรออีท ที่อีทบอกว่าอีทไม่ชอบอ่ะ ก็สายตาลามกแบบนี้ยังไงล่ะคะคุณสมศักดิ์อีทไม่ชอบเลยอ่ะดูมันพิกลพิกลยังไงก็ไม่รู้ค่ะ โธ่เอ้ยอีทเธอนี่ช่างใสซื่อบริสุทธิ์ซะจริงๆเลยนะ สายตาแบบเนี้ยเขาเรียกว่าสายตาพิฆาตเหยื่อ ไม่ใช่สายตาเจ้าชู้หรอกจ้า พูดจาน่าเกลียดจังเลยค่ะคุณสมศักดิ์สายตาพิฆาตเหยื่อเลยเหรอคะ ใช่ สายตาแบบเนี้ย นึกถึงวันแรกที่ผมเจอกับอีทหรือเปล่าล่ะ วันแรกทำไมเหรอคะคุณสมศักดิ์ ก็วันแรกที่ผมเจออีทอ่ะ ตอนที่อีทมาสมัครงานกับผมวันแรกอ่ะ ผมเห็นว่าอีทอ่ะเป็นสาวที่ใสซื่อบริสุทธิ์จริงๆนะ ตอนนั้นน่ะตอนที่อีทมาสมัครงานวันแรกอ่ะ แล้วคุณสมศักดิ์เริ่มชอบอีทตั้งแต่วันนั้นเลยหรือเปล่าคะ ไม่อ่ะ ก็เฉยๆก็มีปลื้มนิดๆแต่ก็ไม่ถึงกับชอบซะทีเดียว แล้วคุณสมศักดิ์มาชอบอีทตอนไหนล่ะคะ ก็ตอนที่ได้ใกล้ชิดกัน เริ่มผูกพันนั่นแหละ อีกอย่างอีทเป็นคนสวย แผนกเนี้ยคนสวยไม่ค่อยมีเลย อ้าวถ้างั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าแผนกเนี้ยมีคนสวยอยู่เยอะๆคุณสมศักดิ์ก็จะซัดให้เกลี้ยงเลยหรือเปล่าล่ะคะ ไม่หรอกผมก็พูดไปอย่างนั้นเองใครก็สู้อีทไม่ได้หรอก อีทอ่ะเป็นหนึ่งเดียวในใจผมเลยรู้หรือเปล่าเล่า อุ๊ยวายตายแล้ว คุณสมศักดิ์กับปากหวานเหลือเกินนะคะ ปากหวานแบบเนี้ยอยากได้รางวัลหรือเปล่าคะ รางวัลอะไรจ๊ะอีท ก็รางวัลเหมือนเดิมมาจากคุณสมศักดิ์ ถ้าอย่างนั้น ผมก็ขอรางวัลสักหน่อยก็ได้ครับ พอสมศักดิ์พูดจบ อีทก็ก้มลงจูบที่หน้าผากของเขาทันที เป็นไงคะ ชื่นใจหรือเปล่าคะ คุณสมศักดิ์ ก็ชื่นใจดี กระชุ่มกระชวยด้วย ว่าแต่ว่าทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้หรือไงล่ะ ฮะ แล้วคุณสมศักดิ์อยากทำอะไรล่ะคะ ก็ทำอย่างที่เราทำกันทุกวันไง ไป เดินไปล็อกประตูห้องซะนะ ค่ะ คุณสมศักดิ์ เดี๋ยวอีทจะล็อกประตูเดี๋ยวนี้ละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุณสมศักดิ์ ล็อกประตูเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณสมศักดิ์จะทำอะไรอีทล่ะคะ มัวแต่ฉอเลาะอยู่นั่นแหละมานี่มาให้ผมกอดซะดีๆ พอพูดจบคุณสมศักดิ์ก็ดึงอีทเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของเขา และทั้งคู่ก็ได้มีอะไรอย่างว่ากันครับ สมศักดิ์และอีทเองก็ไม่ได้ต่างไปจากบอยและเงาะเลย ทั้งคู่ลักลอบได้เสียกันมานานแสนนานแล้ว โดยครอบครัวของทั้งสองฝ่ายไม่ได้ระแคะระคายเรื่องนี้เลย จนต่อมาไม่นานบอยและอีทก็เกิดระแวงซึ่งกันและกัน ทั้งสองคนระแวงว่าต่างฝ่ายอาจจะปันใจให้กับใครอื่นอยู่ก็เป็นได้ บอยก็สงสัยว่าอีทจะมีผู้ชายคนใหม่ ส่วนอีทก็สงสัยว่าบอยจะมีผู้หญิงคนใหม่เช่นเดียวกัน ทั้งคู่ต่างสงสัยซึ่งกันและกันสลับเปลี่ยนกันไปมา จนในที่สุดเรื่องราวที่อีทมีอะไรกับคุณสมศักดิ์ก็ถูกเอกรับรู้เอาจนได้ เมื่อวันหนึ่งเอกเห็นโทรศัพท์ของอีทก็พบว่าคุณสมศักดิ์ส่งข้อความมาหาอีทและข้อความของคุณสมศักดิ์นั้นเต็มไปด้วยข้อความที่ลามก แถมยังทะลึ่งตึงตังเหมือนกับว่าทั้งสองคนเป็นผัวเป็นเมียกันอีกด้วย และเมื่อบอยเห็นอย่างนั้นเขาก็โมโหให้กับอีทเมียรัก เขาจึงได้ตัดสินใจไปคุยกับอีททันที อีทนี่มันอะไรอ่ะ อะไรเหรอครับพี่บอย อย่ามาทำเป็นไขสือน่ะเนี่ย โทรศัพท์ของอีทพี่เห็นหมดแล้วนะ อะไรเหรอครับพี่บอย โทรศัพท์อะไรของพี่อ่ะหนูงงไปหมดแล้วค่ะ ก็เนี่ย คุณสมศักดิ์หัวหน้าแผนกของอีทอ่ะ ส่งข้อความแบบนี้มาหาอีทมันหมายความว่ายังไงอ่ะ อะไรเหรอคะพี่บอย ไหนอีทขอดูหน่อยค่ะ เอาดูให้เต็มตาเลย ข้อความแบบเนี้ยมันใช่ข้อความที่หัวหน้าคุยกับลูกน้องหรือเปล่า อุ๊ย พี่บอยเห็นหมดแล้วเหรอคะ ใช่ พี่เห็นหมดแล้ว อีทมีอะไรจะแก้ตัวหรือเปล่า ไม่มีค่ะพี่บอย อีทไม่ตั้งใจค่ะ จนถึงขนาดนี้แล้วอ่ะอีทยังบอกอีทไม่ตั้งใจอีกเหรอ ใช่ค่ะพี่บอยที่อีททำไปอ่ะอีทก็แค่ต้องการหน้าที่การงานที่ดีเราจะได้มีเงินเก็บเงินกำเยอะๆไงคะถ้าหากว่าอีทอ่ะได้เงินเดือนเยอะๆอ่ะ มันไม่ใช่เหตุผลเลยนะอีท ไอเรื่องแบบเนี้ยเป็นเหตุผลไม่ได้หรอก โธ่พี่บอยอีทผิดไปแล้วนะจ๊ะพี่ อีกอย่างหนึ่งอ่ะอีทก็แค่คุยเล่นแบบนี้กับเขาอ่ะแค่จีบจีบอ่ะแต่อีทไม่ได้มีอะไรกับคุณสมศักดิ์นะคะ ถ้าไม่มีอะไรกันน่ะเขาจะส่งข้อความแบบคู่ผัวตัวเมียมาอย่างนี้ละอีท โธ่เขาก็ส่งแบบนี้ละค่ะแต่ว่าอีทอ่ะไม่ได้มีอะไรกับคุณสมศักดิ์จริงๆนะคะพี่บอย จนถึงป่านนี้แล้วอ่ะอีทยังจะให้พี่เชื่ออีทอยู่อีกเหรอ ค่ะพี่บอยพี่บอยต้องเชื่ออีทนะคะ ไม่เชื่ออีทหัวเด็ดตีนขาดยังไงพี่ก็ไม่เชื่ออีทเด็ดขาด แล้วถ้าไม่เชื่ออีทพี่บอยอยากทำยังไงต่อล่ะคะ พี่อยากจะหย่ากับอีทอ่ะ พรุ่งนี้ พี่ขอหย่ากับอีทเลยได้ไหม ก็ได้ ถ้าหากว่าพี่บอยอ่ะตัดสินใจดีแล้วอีทก็ตามใจพี่บอยนะคะ ถ้างั้นน่ะ9 โมงเช้าเราเจอกันที่อำเภอ วันเนี้ยพี่จะไปนอนบ้านเพื่อน แค่นี้ก่อนนะอีทพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน โธ่พี่บอยอีทจะทำยังไงดีเนี่ยพี่บอยถึงจะเชื่ออีท และไม่ว่าอีทจะอ้อนวอนบอยยังไงก็ไม่เป็นผลครับท่านผู้ฟัง บอยโกรธอีทมากและเขาก็ผุนผันออกจากบ้าน หลังจากนั้นบอยก็ได้โทรหาคุณเงาะให้คุณเงาะมาหาเขาในกลางดึกวันนั้นนั่นเอง มีอะไรเหรอจ๊ะบอยเรียกพี่มากลางดึกขนาดเนี้ย ผัวพี่เกือบรู้นะเนี่ยทีหลังไม่เอานะจ๊ะบอยโทรมาดึกดึกดื่นดื่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผัวพี่สงสัยขึ้นมาจะเป็นเรื่องเอา ครับพี่เงาะแต่ว่าผมมีเรื่องอยากจะบอกพี่เงาะครับ เรื่องอะไรเหรอบอย คือว่าผมกับอีทอ่ะพรุ่งนี้เราจะหย่ากันนะครับพี่ อุ๊ยว้ายตายแล้วดีเหลือเกินนะจ๊ะบอยพี่รอเวลานี้มาตั้งนานแสนนานแล้วพี่อยากให้บอยกับเมียบอยอ่ะเลิกกันตั้งนานแล้วจ้า ต่อไปอ่ะเวลาพี่จะไปไหนมาไหนกับบอยอ่ะจะได้ไปอย่างเปิดเผยสักที เอ้า จะเปิดเผยยังไงล่ะครับพี่เงาะ ผัวพี่ก็อยู่ทั้งคนนี่ครับ ก็ใช่ไงจ๊ะบอยถ้าเกิดว่าบอยเลิกกับเมียแล้วอ่ะพี่อ่ะก็จะหาทางเลิกกับผัวพี่ บอยไม่ต้องกลัวนะจ๊ะยังไงอ่ะพี่ก็จะเอาบอยทำผัวให้ได้ คบกันมาตั้งหลายปีแล้วอ่ะพี่ไม่พลาดแน่นอนจะบอย ผมดีใจเหลือเกินครับพี่เงาะ ที่พี่เงาะพูดอย่างเงี้ย ทำไมเหรอจ๊ะบอย ก็ผมกลัวว่าถ้าเกิดว่าผมเลิกกับเมียผมแล้วอะ ผมกลัวเหลือเกินครับว่าพี่เงาะจะไม่ยอมเลิกกับผัว โธ่บอยถึงป่านนี้แล้วอะยังไม่เชื่อพี่อีกเหรอจ๊ะ ครับพี่เงาะ ผมพูดตามตรงเลยครับว่าตอนเนี้ย ผมดีใจมาก ผมหาโอกาสที่ดีแบบนี้มานานแสนนานแล้วครับ ผมไม่รู้ว่าจะหาเหตุผลไหนมาเลิกกับอีทเมียผมได้ แต่ว่าอยู่ดีๆอ่ะหัวหน้าแผนกของอีทอ่ะ ก็ส่งข้อความมาหาอีท ข้อความนี่วาบหวามเหลือเกินแถมยังลามกด้วยนะครับพี่อีท จริงเหรอจ๊ะบอยโถ ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ ครับพี่ พอได้เหตุผลแบบเนี้ยผมก็เลยตัดสินใจบอกเลิกกับอีทได้ทันควันเลยครับ ดีจริงๆเลยนะครับ จ้าบอยดีจริงๆเลยอ่ะเนี่ยในที่สุดเราก็จะอยู่ด้วยกันแล้วนะจ๊ะบอย ครับพี่อีทแล้วว่าแต่ว่า ผมมาเลิกกับเมียผมแล้ว แล้วพี่อีทอ่ะจะหาโอกาสเลิกกับผัวพี่ได้เมื่อไหร่ล่ะครับ ก็ ต้องรอหน่อยละจ้า ผัวพี่อ่ะไม่ค่อยได้ทำอะไรผิดเลย พี่ไม่รู้จะจับผิดเขายังไงนะจ๊ะบอย งานการเขาก็ทำขยันขันแข็งดี บางทีพี่ก็อดสงสารเขาไม่ได้นะจ๊ะ โธ่พี่เงาะพี่อย่าบอกผมนะครับว่าพี่เริ่มสงสารผัวพี่อ่ะ ไม่อะจ๊ะบอยผัวพี่อ่ะเขาไม่ค่อยทำการบ้านให้พี่เลยอ่ะยังไงอ่ะพี่ก็ต้องเลิกสู้บอยไม่ได้หรอกจ้าบอยเอะอะจัดให้พี่ตลอดเลยอ่ะเนี่ยวันนี้จะจัดให้พี่อีกหรือเปล่าจ๊ะ จัดนะจ๊ะบอยจัดเป็นการฉลองความโสดของบอยยังไงล่ะจ๊ะ ครับพี่อีท ถ้าอย่างนั้นผมขอชื่นใจพี่อีทเลยนะครับ ได้จ้ะบอยเดี๋ยวเสร็จแล้วอ่ะค่อยคุยกันต่อก็ได้จ้ะ หลังจากนั้นไอ้บอยก็คว้าตัวเงาะเข้ามาอยู่ในวงแขนของเขา และสุดท้ายทั้งคู่ก็มีอะไรอย่างว่ากันครับ ทั้งสองคนทำอะไรกันเนิ่นนานซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำกันจนแทบจะตลอดทั้งคืน จนเวลาตีสองกว่าๆด้านเงาะเธอก็เห็นว่าเวลาค่อนข้างจะดึกมากแล้วเธอจึงได้ขอตัวกลับบ้าน บอยจ๊ะ พี่กลับก่อนนะจ๊ะ ครับพี่เงาะพรุ่งนี้ ผมจะไปเซ็นใบหย่ากับอีท พี่เงาะจะไปด้วยหรือเปล่าครับ ไปสิไปสิจ๊ะพี่ไปอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะอีทเมียบอยอ่ะก็ไม่รู้จักพี่ ไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วจ้าตกลงพี่ไปจ้า ครับพี่เงาะขอบคุณพี่เงาะมากๆนะครับ จนเช้าวันรุ่งขึ้น เงาะกับบอยก็ได้เดินทางไปที่ที่ว่าการอำเภอก่อนเวลานัดหมาย จนถึงเวลา9 โมงกว่า อีทก็ได้เดินทางมาพร้อมกับคุณสมศักดิ์ แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าเมื่อคุณเงาะกับสมศักดิ์เจอหน้ากัน ปรากฏว่าทั้งคู่ก็ต่างตกใจเมื่อเห็นหน้ากัน ต่างฝ่ายต่างทำตัวไม่ถูก คุณเงาะ คุณมาทำไมที่นี่อ่ะ ฉันก็มาเป็นเพื่อนกับบอยอ่ะ แล้วคุณล่ะ มาที่นี่ทำไมเหรอคะคุณสมศักดิ์ ผม แหมผมก็มาเป็นเพื่อนอีทอ่ะ มาเป็นเพื่อนอีทเมียของบอยน่ะเหรอคะ ใช่ ใช่ครับคุณเงาะ อ้าว อีแบบเนี้ยหมายความว่าคุณสมศักดิ์อ่ะ เป็นชู้กับอีทใช่ไหมคะเนี่ย คุณเงาะฟังผมอธิบายก่อน อ้าว แล้วแต่ว่า คุณเงาะอ่ะมากับบอย งั้นก็แสดงว่า คุณกับไอ้บอยอ่ะมีอะไรกันเหมือนกันนะสิ ใช่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณสมศักดิ์ ฉันน่ะกับบอยมีอะไรกันมาตั้งนานแล้วอ๋อ แหมคุณเงาะ ถ้าคุณพูดมาถึงขนาดเนี้ยก็ได้ ผมมายอมรับก็ได้ ผมกับอีทอ่ะก็มีอะไรกันมาตั้งนานแล้วเหมือนกัน ไม่ใช่แค่คุณหรอกที่มีอะไรกับบอยอ่ะผมเองก็มี คุณนี่มันเลวจริงๆนะคะคุณสมศักดิ์แล้วคุณต่างจากผมตรงไหนอ่ะถ้าคุณว่าผมเลวคุณเองก็เลวไม่ต่างจากผมหรอกคุณเงาะ ดี เลิกกันก็ดีเซ็นใบหย่ากันไปเลย ความสัมพันธ์ผัวเมียของเราอ่ะขอให้มันยุติภายในวันนี้เลยคุณเงาะ เฮ้อ ฉันไม่นึกเลยคุณสมศักดิ์ ไอ้คนหน้าซื่อใจคดมือถือสากปากถือศีลว่าแต่ฉันเลวตัวคุณเองก็เลวเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องพูดมากหรอกคุณเงาะถ้าต่างฝ่ายต่างเลวเราก็เลวทั้งคู่ เลวก็ทุกคนนั่นแหละบอยก็เลวถ้างั้นอีทก็เลวด้วยเอาละ ถ้างั้นก็ต่างคู่ ก็ต่างเซ็นใบหย่าให้กันเลยก็แล้วกัน เป็นไงเป็นกันละวันเนี้ย เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นอันว่า หลังจากที่คู่ของบอยและอีทได้เซ็นใบหย่ากันแล้วก็ปรากฏว่าคู่ของคุณสมศักดิ์กับคุณเงาะก็ได้ขึ้นไปเซ็นใบหย่าเป็นคู่ต่อไปเลย และหลังจากที่ทั้งสองคู่ได้เลิกรากันโดยการเซ็นใบหย่าอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว คุณเงาะก็ได้ย้ายมาอยู่กินกับไอ้บอย ส่วนอีทก็ได้ย้ายไปอยู่กินกับคุณสมศักดิ์ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านผู้ฟังว่าทั้งสองคู่จะอยู่กินกันได้นานถึงขนาดไหน แต่ที่แน่ๆเรื่องราวของคนทั้งสี่คนนี้สร้างความขบขันให้กับผู้ที่ได้รับฟังเรื่องราวของเขาแทบทุกคนเลยทีเดียว ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ